สวัสดีค่ะ มาให้บลิงชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะ กับการมาลงภาพใน IG Story ของ LISA Blackpink ที่เรียกได้ว่า LISA เธอเป็นแฟนตัวยงของภาพยนตร์และซีรีส์ ล่าสุด LISA Blackpink ได้ตามรอยภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill ซึ่งออกฉายในปี 1999 เป็นภาพยนตร์รักโรแมนติก และร้านหนังสือ The Travel Bookshop กลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้ ต่อมาปี 2011 ร้านหนังสือได้ปิดตัวลงและเปิดใหม่อีกครั้ง ชื่อว่า Notting Hill Bookshop ตามชื่อภาพยนตร์ LISA เธอได้ตามรอยไปเยือนร้านหนังสือนี้ด้วยนะคะ พร้อมเก็บภาพและบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากแฟนๆ ของเธอ เมื่อแฟนๆ และชาวเน็ตได้เห็น ก็เข้าไปกดถูกใจและคอมเมนต์ในความน่ารักของ LISA เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะ LISA ได้อัพรูปภาพของเธอลงใน IG ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าภาพเซตนี้เนี่ย LISA สวยมากๆ เธอสวมชุดที่ใส่ในคอนเสิร์ต Born Pink ที่ลอนดอน และเธอก็เขียนแคปชั่นสุดซึ้ง ว่าเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งกับการทัวร์ยุโรปของพวกเรา มันดีมากที่เรากลับมา ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นของพวกคุณ รอไม่ไหวแล้วที่จะกลับมาที่นี่อีกครั้งในปีหน้า และแอดมินก็ต้องบอกเลยนะคะว่า LISA เนี่ยเธอสวยเซ็กซี่ขึ้นทุกคอนเสิร์ตเลย โดยเฉพาะเวลาที่เธอผมยาวสีดำ LISA เปลี่ยนทรงผมให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นตลอดเวลาในความน่ารักของเธอ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ เพื่อนๆของจริงไม่ต้องพูดเยอะ เมื่อมีรายงานข้อมูลจาก Apple Music ที่เปิดเผยถึง 25 เพลง K-POP ยอดนิยม ที่มีการค้นหามากที่สุดประจำปี 2022 จากทั่วโลก จากข้อมูลพบว่าเพลงของ LISA Blackpink ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในชื่อเพลง Money ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของ LISA Blackpink เพลง Money ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตการค้นหามากที่สุดประจำปี 2021 และ LISA ยังคงได้รับอันดับหนึ่งอีกครั้งในชาร์ตปี 2022 ทั้งที่เธอเนี่ยไม่มีเพลงเดี่ยวออกมาในปีนี้ แต่น้อง Money ก็ยังคงแรงข้ามปี ส่งผลให้เพลง Money ของ LISA ติดชาร์ตการถูกค้นหามากที่สุดทั้งในปี 2021 และ 2022 นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ เพลง Pink Venom ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มล่าสุดของสี่สาว Blackpink ก็ยังติดอยู่ในอันดับที่ 5 ในการจัดอันดับในครั้งนี้ด้วย ส่วนเพลงอื่นๆในชาร์ตนะคะ มีจากผลงานของศิลปิน K-POP ที่มีชื่อเสียงอย่าง Treasure Twice และ BTS ก็เรียกได้ว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะกันเลยทีเดียวสำหรับความเป็นที่นิยมของน้อง Money ซึ่งเป็นเพลงในอัลบั้มเดี่ยวของ LISA Blackpink เรียกได้ว่าแรงข้ามปี เพราะขึ้นชาร์ตการค้นหามากที่สุดของ Apple Music ถึง 2 ปีซ้อน ทั้งที่ในปีนี้เนี่ยมีเพลงจากศิลปิน K-POP ออกมามากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถล้มสถิติเพลง Money ของ LISA ได้ และแอดมินก็นำข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ